โอเคครับ สวัสดีครับ ผมมี Rubik ไอ้กูงงแล้ว งงแล้ว ผมมี Rubik ครับ มีหลากหลายสีแชมป์โลกใช้เวลา 7 วินาทีในการทำให้กลับมาที่เดิม เดี๋ยวดูว่าผมจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับเข้ามาดูใกล้ๆครับกล้องครับ เรามี แบบนี้นะฮะวิธีการง่ายๆนะครับ เรา วินาทีแรก วินาทีที่ 2 วินาทีที่ 3 และวินาทีที่ 4 ยังเหมือนเดิมครับยังทำไม่ได้ ใช้มายากลดีกว่าฮึบ ปั๊บปั๊บเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ กลายเป็นทั้งหมดใช้กี่วินาที5 วินาทีครับทำลายแชมป์โลกครับแชมป์โลกใช้7มันมุกเขาประมาณนี้ เข้าใจปะ
สวัสดีครับ ในกล Rubik ที่คุณเห็นไปสักครู่นะครับ ถ้าคุณลอง ดูซ้ำกันนะฮะ มันเป็นกล Rubik แบบ ที่เรียกว่าเดี๋ยวนี้คนเขาไม่นิยมออกมาเล่นแล้ว เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะมันยากในการที่จะ เอาสมมุติคุณหยิบ Rubik ออกมานะฮะ แล้วคุณเล่นแบบกลเมื่อกี้นะครับ แล้วคุณจะเก็บ Rubik ได้ยังไง ก็คือแน่นอนฮะว่า สิ่งที่คุณเห็นเมื่อกี้เป็นกิมมิคครับ ถ้าคุณลองสังเกตดีๆนะครับ Rubik ธรรมดา 3x3 นะครับ มันจะมีทั้งหมด 6 สี ในคันตอนที่คุณเล่น Rubik เป็นนะฮะ คุณจะพบเลยครับว่าสีอะไรจะตรงข้ามกับสีอะไร เช่น สีถ้าเรามองในมุมนี้นะครับ มองในผู้ชมมอง ก็จะมีแดงน้ำเงินเหลืองอยู่นี้นะครับ สีที่ตรงข้ามกับสีแดงคือสีส้ม ที่ตรงข้ามกับสีน้ำเงินคือสีเขียว และตรงข้ามกับสีเหลืองก็คือสีขาวนะครับ อันนี้คือเป็น Rubik แบบมาตรฐาน แต่ในคลิปนั้นนะครับ ในตรง centers เนี่ยครับ ก็คือจะมีขอบที่มี1สี มี อันนี้มี corners ก็คืออยู่ตรงกลางก็มี2สีนะครับ ส่วน edge ก็มี3สี edge คือขอบนี้ ไอ้ผู้เพียง corner อันนี้ edge นะครับ ก็จะมี3สีตามลำดับนะครับ ถ้าคุณดูดีๆนะครับ center จะไม่มีสีขาว ไม่มีสีขาวเลยในคลิป ซึ่ง ผมอธิบายครับว่า สมมติว่าคุณ เล่นกลธรรมดาง่ายๆ แบบนี้นะครับ แล้วคุณปั่นให้ผู้ชมดูนะครับ และคุณแก้ในการที่แก้สี move แบบนี้ เพื่อที่จะให้เอากลับมาเหมือนเดิม โดยที่เราโชว์ด้านก็คือด้านนี้เนี่ย เราจะเอาสติกเกอร์แบบแปลกๆเนี่ยมาแปะนะครับ แล้วพอเราโยนกลับไปเนี่ยเราก็จะเป็นทั้งลูกนะครับ ซึ่งในคลิปเนี่ยครับมีการหมุน Rubik แบบนี้แบบที่ผมทำแบบนี้ก็คืออะไรครับ เพื่อแฟลตว่า ให้ดูทั้งลูกยกเว้นด้านที่คุณแปะแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นกลที่ผมมองว่า ถ้าสำหรับนัก Rubik ไม่ควรนำมาเล่นนะฮะ แต่ว่าเราอธิบายเพื่อสำหรับ ผู้ชมที่ไม่ใช่ คนที่เล่น Rubik นะครับ นะฮะ ไม่สำหรับไม่ใช่นัก Rubik นะครับ ซึ่งบอกว่ากลที่คุณเห็นเป็นกิมมิคครับ ด้านขาวไม่มี มีเป็นด้านสี นะครับ ก็คือวิธีการ set up นะฮะ ก็คือเซตแบบนี้ แล้วคุณก็โชว์ให้ดูว่ามันเป็น Rubik แบบคะนะครับ คุณบิด 1 2 3 4 บิด 4 ที แต่คุณโชว์ด้านขาว ดูเหมือนไม่มีอะไร เราเปลี่ยนเป็นทั้งลูก นะครับ ไม่ยาก ผมขี้เกียจแกะ Rubik ซื้อมาแพง ขี้เกียจ